勝利の女神ニケ。
เคแชทหลังจากผ่านได้ไปไม่นาน ตู้เรเว่นมาแล้ว เร็วกว่าที่คิดนะ <laughs> แล้วก็กาชาตู้อีฟก็มาแล้วเหมือนกันนะไอ้เหี้ย game ที่นี้แม่งผมเติมไประดับหนึ่งแล้วนะ ทิ้งไว้2อัน เผื่อไว้ว่า ถ้ามันออกก่อนก็จะได้ไม่ต้องเติมเพิ่ม ชัวร์รี่ว่ามันจะออกนะ ไปเหมือนเดิม สีฟ้า skip ไปกัน พอไม่ออกอยู่แล้ว มา ทองโผล่ได้แล้ว Imagine ถ้าออกแต่ roll นี้เลย กูพูดตลอด ไม่เคยออกสักรอบ
大事に使うてな。
เอาจริงว่าต้องแบบต้องไม่คิดไม่พูดอะไม่ถึงจะออกอะแต่ไม่ทันแล้วกูพูดไปแล้ว เจ๊ง ฟ้า ฟ้าอุ๊ย
今ちょうど値引き中やねん。
อ๋อฟ้าจริงไอ้เช่นเมื่อกี้
公的。
มันเริ่มสโลว์ตั้งแต่ฟ้าแบบฟ้าข้างล่างอะ เป็นไปได้นะเมื่อกี้ ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
一攫千金も夢じゃないで。
ม่วงว่ะม่วงหมด ม่วงหมดตู้ไปแล้วนะใช่ไหมเหลือฟ้าแล้วไหม มาดูกันว่าต้องเติมเพิ่มด้วยป่ะ ขอร้องละ ที่เหลือมันฟ้าจะดีมากเลยถ้าเอาทองออกตรงนี้เพราะมันพอม่วงไปหมดแล้วอะ รางวัลฟ้ามันไม่ได้แบบขนาดนั้นอะ Imagine โอเคไม่ใกล้เคียงเลย
一攫千金も夢じゃないで。
โอเคเหมือนจะต้อง จัดไปอีกหนึ่ง ค่อยๆแล้วกันเนาะเผื่อออก กูยังมีความหวังอยู่ มาเราจะได้ skin อีฟหรือไอ้กล่องเชี่ยนี่ roll สุดท้ายของจริง ของจริง ของจริง
大事に
ไกลไปไหวเฮียจบแล้ว <laughs> เก็บจี๊ด โอ
中やねん。公的。
้เชี่ยได้ทองว้าวดวงดีจังเลย เย้ เอาจริงนะ NIKKE มึงพักๆหน่อยก็ได้กูไม่ไหวแล้วนะเลิกมาทีขนาดนี้ ไอสัตว์เลยแล้วของ limited กูโดนลอกซื้อง่ายจังเลย เวน skin กาชาเราเกลือไปแล้ว เลเว่น อย่าทำให้กูผิดหวัง ออกเร็วให้พอๆกับอีฟไอตอนอีฟผมออกเร็วบ่อยก็น่าเร็วอยู่จำไม่ได้แล้วน่าจะไม่เจ็บเพราะถ้าเจ็บกูคงไม่เห็นเพชรขนาดนี้10 roll แรก ทอง ทองกูสีแปลกกว่าช่วงนี้ อุ๊ย มาว่ะเอาที่แน่ๆ ถ้าออกตอนเนี้ยเร็วกว่าอีฟแน่ๆแต่ จะออกหรือเปล่า จะว่ามีเข้มผมไม่เห็นนานแล้วหลายตัว Damn Damn
ラプチャーを切る剣、
โอ้โห แล้วตัวดีด้วยสกาเลตโอ้โหสกาเลตเบคาโด
ブレン。気安く触れるな。
เชียตัวดีด้วย ดีดีเลย
私の剣は切れるぞ。
กูเล่นตัวที่นี่อยู่แล้ว เชียร์ กูเพิ่งพูดไป <laughs> กูเพิ่งพูดตอนตัวออกว่าแบบไอ้เฮียไม่ได้เห็นหลายตัวนานแล้ว ไอ้เฮียออกจริง กูว่าหลายคลิปแล้วที่กูอ้อนวอนขอร้องเลยว่าไอ้พวกตัวทอง SSR หรือ 5 ดาวเนี่ย แม่งออกเกมอื่น เยอะมากไวมาก สัปเดือนนี้นะเยอะมากแล้ว เชื่อคือเดือนนี้กูเดือนอะไรวะนะ เดือน6ไอ้เชี่ยผมดวงดีมากเลย แล้วแบบ แต่สิ่งที่ผมรอคอยคือแบบ
分散型だけど頑張るね。
ตู้ collab phase ใน Star Rail นะกูพูดมาหลายรอบมาก
おじさん、ベロータはここにいますか？おじさん。
อยู่สวยไหมนะ มาเดี๋ยวโอเคยังไม่มา ไอ้สับตัวหลุดมาเลยเหรอวะ
コインラッシュのバニーガール、ブラン。幸せを
เนี่ยตัวหลุดดีหมดเลยนะ
会えて嬉しいわ。
ตัวท้ายหลุด โอเคว้าว ว้าว
すべてはあの方のために。
เฮียหมดคำจะพูดว่ะช่วงนี้มันดวงอะไรวะเนะ โอเค ไอ้เฮียไว <laughs> ไวกว่าที่คิดว่ะเป็นไปได้ไงวะ แวะไปดูชุดอีฟกัน อ๋อจำได้ว่า skin กาชาให้ดูแล้วแต่ว่า อันนี้ให้ดูตอนแรกทีละ เชีย ไม่ค่อยใช่แฟนชุดนี้เท่าไหร่แต่ว่า
いい。
ยังไงมันก็
隣に座る。
limited อะนะ <laughs> โอเคไม่น่ามีอะไรเปลี่ยน ปืนก็ไม่ได้เปลี่ยนปกติปืนมันเปลี่ยนวะพวก skin กาชาไม่น่าเปลี่ยน โพสเหมือนเดิม นะแค่เป็นชุดในเกมเฉย เอาจริงส่วนตัวชุดอีฟปกติน่าจะดีสุดแล้ว ไม่ว่ากี่เผาในเกมแม่งแล้วโอ้โห เชี่ยชอบหน้ามั้งนะแบบแม่งดูดีอ่ะคืออีฟน่าจะออกไปเบลกว่าใช่ไหมอันนี้หน้ามันจะแบบตาคมกว่าไอ้ดูท่ายิง อ๋อ damn ใช้ดาบด้วยเฮ้ยเหมือนตอนแรกเคยบอกว่าอีฟมันก็อยากให้ใช้ดาบป่ะ โอเคแต่พอรู้เหตุผลแล้วว่าทำไมอีฟไม่ใช้ดาบไม่งั้นมันจะดาบซ้ำกัน2ตัว เป็นฟันป่ะ ต้องกดค้างไม่ได้เหรอว่าต้องกดทีละครั้งสกาเลตปกติต้องกดค้างแล้วปล่อยเรื่อยๆป่ะน่าจะเหมือนกัน เอ้ยอันนี้ท่านโอเคแล้วนะ แดมเป็นลูกมาต่อไป skin ในนี้หน้าของเดินไม่ใช่เดินโลกเลยไอใน อีเวนต์ เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวน่าจะแจกแต่ชุดแม่งคล้ายๆกันไหม
面倒な場所に来たな。
คล้ายกับของแรกเลยไหม มันรัดรูปเหมือนกันนะก็โอเค แล้วก็ชุด3 damn ไอเฮีย คือถ้ามึงมีท่า pose แบบ
人類最後の砦
โอ้เปลี่ยน pose ด้วยจริงด้วย <laughs> แต่มันแค่ตอนกดคือถ้ามันเปลี่ยนท่า
アー必死にもがく姿が実に滑稽だ。
pose เหมือนไอ้แบบว่า เหมือน skin กาชาแม่งก็คือแบบ
何が起きるかわからぬものだ。
ไอสัตว์ ชุดอีฟเลย
まさ
อันนี้ชุด battle pass ซึ่ง กูจัดไปเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ รอเวล รอให้เวลเต็ม โอเคแล้วอย่างสุดท้าย กูเปลี่ยนกูจะจำไอ้พวกนี้ได้ไหมนะเดี๋ยว ไม่มีหาเลยเหมือนโดนสาดน้ำไปเฉย <laughs> ไอสัตว์เลย เป็น L2D ที่โง่มากแต่โอเค ได้อยู่ ก็ อย่างน้อยก็มีอย่างมันก็คือของ skin กาชาแล้ววะผลสรุปวันนี้ skin กาชาเกลือตัวละครเชียใช้ได้ดวงดีเลยแหละโอเค bye ใหญ่มากไอ้เหี้ยทั้งล่างและบนแต่